สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นทิปสั้นๆนะครับเกี่ยวกับเวอร์ชันนะครับเวอร์ชันใหม่นะครับตอนนี้ Blender เนี่ยไป สี่จุดหนึ่ง นะครับ นะตอนนี้ในหน้าเว็บก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็คือเป็น Blender สี่จุดหนึ่ง ซึ่งก็จะมีข้อแตกต่างใครที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับมันมี สองคำสั่งที่เห็นชัดๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเช่น คำสั่ง Lock Camera to View ปกตินะครับเรากดแถบ sidebar ขึ้นมาเนี่ยแล้วไป View เนี่ยเวลาที่เราจะล็อกกล้องเราก็ต้องติ๊กนะครับ Lock Camera to View สำหรับเวอร์ชันเก่าๆนะครับก็คือติ๊กตัวนี้นะครับแล้วก็กล้องมันถึงจะล็อกแต่ทีนี้นะครับเนี่ยครับต้องติ๊กปุ๊บแล้วกล้องมันก็จะล็อกนะครับ ทีนี้ในเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันก็จะมีตัวพิเศษขึ้นมานะครับในแถบ Navigation Bar นะครับตัวนี้ จะมีลูกกุญแจขึ้นมาเมื่อเราดูมุมมองกล้องตัวนี้แหละครับที่เพิ่มขึ้นมาในเวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง ก็คือการล็อก Camera to View นะครับแบบเร่งด่วนนะโดยที่เราไม่ต้องไปติ๊กแล้วครับ อ่าคือถ้าเรากดปุ่มปุ๊บมันจะล็อกให้เราเองอัตโนมัตินี่คือข้อดีนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องไปเปิดหาวิวแล้วก็ล็อก Camera to View แล้วนะครับเมื่อเราดูมุมกล้องแล้วเราอยากจะปรับ อ่าเราอยากจะปรับมุมกล้องแล้วก็กดลูกกุญแจตัวนี้เลยก็คือเป็นการล็อกวิวนะครับแล้วก็เทคนิคนะครับที่ผมจะสอนบ่อยๆก็คือเวลาที่เราหามุมนะครับอยากให้กล้องเนี่ยมาอยู่ที่มุมมองนะครับด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยนะก็คือให้เรากดนะครับ เอ่อ Control Alternate แล้วก็ศูนย์นะครับ Control Alternate ศูนย์นะครับเนี่ยครับแล้วกล้องก็จะมาที่มุมมองอ่าที่เราหันไว้นะครับใกล้เคียงที่สุดนะครับแล้วเราค่อยกด Lock Camera to View นะแล้วก็กด Shift นะครับกด Shift เมาส์กลางขยับ pan อะไรแบบนี้หรือจะใช้ใน Navigation Bar ตัวนี้ก็ได้ อันนี้ก็เป็นการทำให้การจัดมุมกล้องนั้นไวขึ้นนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นทิปเล็กๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลองเปลี่ยนนะครับถ้าลองเปลี่ยนมาใช้เนี่ยก็ลองดูครับตรงนี้ก็จะทำให้เราทำงานได้ไวขึ้นนะครับ